คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คพฤติกรรมกันนะคะว่าพฤติกรรมไหนบ้างที่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวรวมถึงอีกความเชื่อค่ะที่หลายๆคนบอกว่าใช้โทรศัพท์มือถือบ่อยๆเนี่ยทำให้เป็นมะเร็งชนิดนี้ได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไขข้อข้องใจกันค่ะ
ครับผมนะครับหาคำตอบจากคุณหมอแขกรับเชิญของเรานะครับขอต้อนรับศาสตราจารย์นายแพทย์สุรพลอิสระไกรศรีครับสาขาวิชาโลหิตวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
หมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะเจ้าตัวมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยหลายคนจะคุ้นเคยกับหนังเกาหลีนะ <laughs> ก็ชอบเป็นเหลือเกินลูคีเมีย
นางเอกเป็นอะไรอย่างงี้
นะจริงๆมันคืออะไรคะ
ครับครับ ก็มะเร็งเม็ดเลือดขาวที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกลิวคีเมีย
อืม
คืออันเดียวกัน
อืม
อันนี้ก็เป็นโรคที่มีความผิดปกติของ เซลล์ตัวอ่อนของเม็ดเลือดขาวโดยที่มันมีการเพิ่มจำนวนอย่างไม่หยุดยั้งเพิ่มจำนวน
ค่ะ
อืม
แบบมะเร็ง แล้วขณะเดียวกันไอการเจริญเป็นตัวแก่ก็ผิดปกติ
อืมค่ะ
ครับอันนี้คือคำจำกัดความของลิวคีเมีย
อืม สาเหตุมาจากอะไรเอ่ย
สาเหตุจริงๆโรคนี้ไม่ทราบนะครับ
ครับ
อืม
แต่ว่ามีการศึกษาปัจจัยเสี่ยงต่างๆเช่นว่าที่พบได้ก็คือการที่ได้รับรังสีปริมาณมากๆนะครับ
ค่ะ
อือหือ
เช่นคนที่ประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับ ระเบิดปรมาณูนั่นมี
อ๋อ
อ๋อ
คนเกิดเป็นมะเร็งตามมาเยอะแยะเลยมะเร็งเม็ดเลือด
ค่ะ
อือหือ
ขาว นอกจากนั้นก็มีสาเหตุอื่นๆอีก เช่นการสูบบุหรี่นี่ก็สัมพันธ์กัน
เป็นพฤติกรรมที่สัมพันธ์กัน
ครับ
อือหือ
แล้วก็นอกจากนั้นก็คือพวกการที่ได้รับสารเคมีบางอย่าง โดยเฉพาะสารเคมีที่มีเบนซีนริงนะซึ่งอันนี้พบในคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมหนักต่างๆ
อ๋อบางทีสูดลมหายใจเข้าไปไม่ทราบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
แล้ว ครับ
ค่ะ
อือหือ
ล่าสุดนี้ก็เกี่ยวข้องกับไอ้พวกที่มี อยู่ในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็กไฟฟ้า
ที่แรงๆแบบนั้นน่ะเหรอคะ
ครับที่แรงๆ เช่นบ้านอยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะ
อืม
แล้วก็มีการศึกษาปัจจัยเสี่ยง อีกอันหนึ่งก็คือการที่ใช้โทรศัพท์มือถือนาน
ค่ะ
ครับ
หลายคนสงสัยค่ะคุณหมอเกี่ยวสัมพันธ์กันเหมือนกัน
อือหือ
ๆครับแต่อันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าไม่ใช่ว่าใช้แล้วจะเป็นทุกคน
อือหือ
ค่ะ
อันนี้ก็คือการศึกษาวิจัยอันนี้เนี่ยได้จากการที่เราดูพฤติกรรมของ การใช้โทรศัพท์มือถือในผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเปรียบเทียบกับคนปกติแล้วพบ
ค่ะ
อ๋อ
ว่าในกลุ่มที่เป็นโรคเนี่ยมี
บ่งชี้ได้บ้าง
การใช้
คือดูพฤติกรรมย้อนหลัง
แต่ว่ายังไงก็ตามเรื่องของนวัตกรรมแล้วก็ เทคโนโลยีทางด้านโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันยังไม่ได้มีในโลกเรานานเพราะฉะนั้นในแง่
อืม
ใช่
ของการเก็บข้อมูลมันยังคงค่อยๆทยอย
ใช่
ครับครับ
เก็บไปแต่ว่าคือจะยังไงก็ตามตอนนี้เราทำความรู้จักแล้วก็รวมถึงเอาแค่พอดีไว้ก่อนดีกว่า
ค่ะ อา
ใช่
<laughs> อย่า
<chuckles>
ครับใช่ใช่ครับ
ใช้เยอะประมาณนี้นะครับผมนะครับปัจจัยอื่นๆเนี่ยแสดงว่ามันรายล้อมรอบตัวปัจจัยภายในเราเกี่ยวไหมครับเรื่องของกรรมพันธุ์ถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นมันสามารถโยงให้ถึง
ค่ะ อืม อา
ครับครับ
ตัวเราเป็นได้ไหม
เรื่องทางไอ้พันธุกรรมก็เป็นเหตุอันหนึ่งเหมือนกันนะถ้าญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวเป็นเนี่ยก็มีโอกาสเป็นสูงนะครับ
ค่ะ
อือหือ
นอกจากนั้นก็คือมีโรคทางพันธุกรรมหลายโรคเช่น
อืม
ตัวอย่างเช่นโรค ความผิดปกติที่โรคดาวน์ซินโดรมเนี่ย
ครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็มีอุบัติการณ์ของมะเร็งเม็ดเลือดขาวสูง
อ๋อคือสัมพันธ์กันอีก
อ๋อ
ครับครับ
อืมครับผมมันมีแบบเดียวไหมครับถ้าเรียกว่าแบบลูคีเมียมะเร็งเม็ดเลือดขาวมันมีแบ่งแยกชนิดอีกไหมครับ
อ๋อต้องระวัง อืม
ลิวคีเมียเนี่ยแบ่งง่ายๆเป็น2ชนิด
ครับ
ค่ะ
คือชนิดเฉียบพลันกับชนิดเรื้อรังไอ้ชนิดเฉียบพลันเนี่ยก็คือเกิดอาการเร็วเป็นสัปดาห์นะ
ครับ
อาการส่วนใหญ่ก็จะเป็น กระดูกเม็ดเลือด สร้างเม็ดเลือดอยู่3ชนิดคือเม็ด ขาวและเกล็ดเลือด
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็คือชนิดเฉียบพลันเนี่ยพวกนี้ก็จะมีอาการที่เม็ดเลือดทั้ง3ชนิดลดลงก็จะมีโลหิตจางมีไข้มีเลือดออกผิดปกติ
อืม อือหือ
ค่ะเพราะมันไม่สร้างทั้ง3ส่วนเลยอาการต่างๆก็ตามกันมา 3ส่วน
ใช่ ใช่
แบบนี้เหมือนกับในหนังบางทีไหมครับที่เขาบอกกันว่าอ๋อมันเล็กเม็ดเลือดขาวมัน
ส่วน
อืม
กินเม็ดเลือดแดงอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกันไหมอย่างนั้น
ที่จริงมันไม่ได้กิน <laughs> มันสร้างน้อยเพราะว่าเซลล์ลิวคีเมียมันไปอยู่ในไขกระดูกแล้วก็ไปเบียดทำให้การสร้างไอ้เม็ดเลือดปกติลดลง
อือฮะ อ๋อ
คือไอ้ไขกระดูกเป็นตัวสร้างเป็น
อ๋อ
ใช่ใช่ครับเป็นโรงงาน
โรงงานมันก็ทำให้โรงงานเปิดไม่ได้
แล้วต้องทำความเข้าใจใหม่คุณผู้ชมหลายคนบอกเวลาแบบอินตามหนังว่าเขาเรียกว่าแบบเนี่ยมะเร็งเม็ดเลือดขาวมันกินเม็ดเลือดแดงมันไม่ได้
ครับครับ ไม่ได้กิน
เป็นภาพนะงับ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 มาเลยนะจริงๆไม่ใช่นะ
กิน <laughs>
<laughs> อ่ะตะกี้แบบเรื้อรังและคุณไปเฉียบพลันคุณหมอบอกมีเรื้อรังด้วย
แบบเฉียบพลันนะเมื่อกี้ ชนิดเรื้อรังนี้มันก็คือค่อยเป็นค่อยไป
อืม
นะฮะพวกนี้อาการก็จะน้อยบางทีไม่มีอาการเลยนะฮะไปตรวจพบโดยการตรวจเลือดนะ
อือหือ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นมากขึ้นเรื่อยๆก็จะมีม้ามโต นะหรือมีต่อมเหลืองโตแล้วแต่ชนิดนะครับม้ามโตก็ปีก้อนคำได้ก้อนที่ท้องด้านซ้ายแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการรับประทานอาหารนี่ได้น้อยลงเพราะม้ามมันโต
อือหือ
อ๋อ
ไปเบียดกระเพาะ
เราคำเองได้ด้วยเหรอคะม้ามโต
ครับ
มันไม่มีอาการอย่างอื่นบ่งใช่ไหมครับว่าแบบหน้ามืดเป็นลมง่ายวิงเวียนศีรษะ
อืม
อันนั้นคือชนิดเฉียบพลันที่ว่าโลหิตจางเป็นจากไอ้เม็ดเลือดแดงมันน้อยนะครับที่จะว่า
บ่อยหรืออะไร อ๋อ อือหือ อือหือ
ซีดลงหน้ามืดเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ย
เฉียบพลันกับเรื้อรังเนี่ย
อ่า
ใช้เรื่องของระยะเวลาตัดสินได้ไหมครับว่าแบบถ้าเฉียบพลันเนี่ยอยู่ดีเป็นปุ๊บภายใน1สัปดาห์เลยหรือเป็นหลักเดือน
อืม
ใช่เป็นอย่างนั้นนะเป็นอย่างนั้นแต่ที่จริงมันเกิดจากไอ้เซลล์มะเร็งเนี่ยผิดกันคือถ้าเป็นเฉียบพลันเนี่ยคือเซลล์มะเร็งมันเป็นตัวอ่อนทั้งหมดเลย
หรือยังไง อือหือ
ค่ะ
แต่ชนิดเรื้อรังเนี่ยมันยังสามารถที่จะเริ่มเป็นตัวแก่ได้บ้าง
อันไหนอันตรายกว่าคะคุณหมอ
อ๋อ
อุ้ยเฉียบพลันเนี่ยอันตรายกว่าเยอะ
เพราะมันทันทีทันใดเลยใช่ไหมคะ
ครับเกิดเร็วอาการมากรักษา ไม่ถูกก็เสียชีวิตภายในระยะเวลาสั้น
อ๋อถ้าสังเกตตัวเองก็คืออยู่ๆช่วงนี้เนี่ยมีอาการหน้าซีดตัวซีดนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ครับมีไข้หรือว่ามีเลือดออกผิดปกติ
มีไข้ มีเลือดออกผิดปกติเป็นการสังเกต
อืมครับผม
ครับ
มาถึงวิธีการรักษาบ้างดีกว่า
นะคะ อืม
ครับ
รักษายังไงครับ
ขึ้นกับชนิดถ้าชนิดเฉียบพลันเนี่ยการรักษาก็คือการให้ยาเคมีบำบัด
ค่ะ
นะให้เป็นชุดๆจนกระ 1-2 ครั้ง
อือหือ
จนกระทั่งว่าไอ้เซลล์มะเร็งมันเกือบจะหมด แล้วหลังจากนั้นที่ดีที่สุดก็คือการรักษาด้วยการปลูกถ่ายไขกระดูก โดยใช้
อืม
อืม
ไขกระดูกของพี่น้องนะที่มีลักษณะทางพันธุกรรมที่เรียก HLA เหมือนกัน
ค่ะ
ไอ้การปลูกถ่ายไขกระดูกก็จะช่วยทำให้ไอ้เซลล์มะเร็งเนี่ยหายหมดแล้วก็ทำให้หายขาด
อือหือ คือเหมือนไปล้างล้างข้างในอย่างเงี้ยครับอ๋อแล้วถ้า
ครับ คือทำลายไขกระดูกที่เป็นมะเร็ง
อือหือ
แล้วก็เอาไขกระดูกใหม่ที่ปกติให้เข้าไป
เข้าไปใส่เข้าไปใหม่
ครับ
อืมครับผม
อ๋อค่ะและอีกวิธีหนึ่งล่ะ
อีกถ้าไม่มีไขกระดูกที่ให้เนี่ยนะฮะก็คือต้องใช้ยาเคมีบำบัดให้ต่อไปอีกประมาณสัก4 ครั้ง
แบบเฉียบพลันกับเรื้อรังนี่เขาใช้วิธีการรักษาเหมือนกันไหม
อืม
นี่คือที่ผมพูดคือชนิดเฉียบพลัน
เฉียบพลัน
แต่ชนิดเรื้อรังเนี่ยในปัจจุบันก็มีไอ้วิวัฒนาการทางการรักษา
ค่ะ
โดยที่มียาตัวใหม่ที่เป็นยากิน คือ
อืม
อืม
ในชนิดเรื้อรังเนี่ยที่เป็นเรียกว่า CML เนี่ยสาเหตุที่มัน
ค่ะ
มีเซลล์ลิวคีเมียเป็นเพราะมีการสร้างไอ้โปรตีนที่ผิดปกติ
ค่ะ
อืม
นี้ยาตัวนี้ยาตัวใหม่เป็นยารับประทานเนี่ยที่เรียกว่าอีมาตินิบ
ค่ะ
อือ
หรือว่ากลีเวกเนี่ยเป็นยาที่ไปยับยั้งการสร้างโปรตีนที่ผิดปกติ
ใช้วิธีการทานเท่านั้นเอง
รับประทานแต่
อ๋อ
อ๋อ
ข้อคือแต่ว่ายานี้ต้องรับประทานตลอดเวลา
มันมีผลข้างเคียงอะไรไหมครับถ้าสมมติรับประทานยา
คือทาน
ผลข้างเคียงน้อยฮะมีอย่างเดียวคือยาราคาแพงและต้องรับประทานไปตลอดชีวิต
ทำให้เกิดซับจาง <laughs>
อ๋อ อ๋อคืออาจจะไม่แบบหลายคนบอกว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับถ้าเป็นมะเร็งหลายคนก็จะนึกถึงว่าแบบผลข้างเคียงไปจะผมร่วงคนจะเข้าใจรวมเป็นแบบนั้นแต่ว่าอันนี้
อืม อา
ครับ
จะไม่
ไม่เลยครับเหมือนคนปกติเลย
อืม
ก็ใช้คนละวิธีในการรักษา
อืม
ครับ
ครับผมนะครับ
กันค่ะ เห็นว่าอืม
คุณหมอฝากปิดท้ายเกี่ยวกับเรื่องราวของปฏิบัติตัวนิดนึงถ้าสมมติว่าคนที่เป็นหรือว่ามีความเสี่ยง
อืม
ครับคือโรคมะเร็งเนี่ยก็ไม่มีใครอยากเป็นอันนี้ถ้าเป็นขึ้นมาก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ดูแลรักษาให้ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยเราก็จะจัดให้มีการให้ความรู้แก่ประชาชน
ครับ
นะที่โรงพยาบาลวัฒโนสถ
ครับ
ค่ะ
โรงพยาบาลมะเร็งของโรงพยาบาลกรุงเทพ
ครับผม
วันเสาร์ที่ 24 มีนาคมนี้
เสาร์นี้
ค่ะ
เวลา บ่ายโมงครึ่ง นะครับ
ค่ะ
ครับผม
นั้นท่านผู้สนใจและก็ท่านที่เป็นลิวคีเมียทุกท่านก็เชิญนะครับ
ค่ะหาความรู้กันได้
ครับผม
ครับ
ครับผมนะครับแวะไปได้นะครับร่วมเสวนาหัวข้อนี้ครับทุกปัญหาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวมีทางออกคือจริงๆแล้วก็คือไปทั้งในแง่ของการทำความรู้ความเข้าใจแล้วก็รู้จักกับมะเร็งเม็ดเลือดขาวเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับเสาร์นี้นะครับตั้งแต่
อืม ค่ะ
บ่ายโมงครึ่ง เป็นต้นไปครับที่ห้องประชุมนายแพทย์พงศักดิ์วิทยาธรนะครับชั้น7โรงพยาบาลกรุงเทพหรือว่าโรงพยาบาลวัฒโนสถนั่นเองนะครับผมนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับดูได้ที่เว็บไซต์ด้วยนะครับวัฒโนสถ .com ครับหรือว่าโทรเบอร์นี้1719ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแล้วก็สามารถไปหาข้อมูลความรู้เพิ่มเติมกันได้นะทั้งเผื่อตัวเองและคนที่เรารู้จักนะคะ